สุดตลอดในทุกเรื่องแล้วชีวิตจริง เคยเศร้าไหม
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโสรยาอุภัยพรหมค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปี สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบสี่ สิ สามสิบสอง
ผมคงไม่ต้องถามอะไรแล้วมั้ง
ก็อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้อยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ อันนี้แนะนำตัวไว้ก่อนอันนี้รู้จักกันแล้วเนาะ
โอเค
โอเค อ่ะ ถามเลย
ข้อนี้ทุกคนน่าจะอยากรู้สถานะตอนนี้
สถานะตอนนี้ ตอนนี้ไม่โสดแล้วค่ะ มีแฟน แต่แฟนมันต้องเป็นแฟนของเรา
อืม
ไม่ใช่ไปเอาแฟนของคนอื่น แล้วมาบอกว่าเป็นแฟนของตัวเอง
อืมศัลยกรรมอะไรมาบ้าง
ศัลยกรรม ศัลยกรรมคือเห็นได้ชัดๆเลยก็คือนม
อืม
ทำนมมาสามรอบ แล้วก็มีจมูก แล้วก็ฉีดหน้านั่นนู่นนี่บ้าง
สามรอบไม่ใช่ไม่ใช่สามเต้า
สาม ไม่ใช่สามเต้า
สามรอบ
ถ้าสามเต้าคือนมหมา
มีเงินน้อยสุดในบัญชีแล้วมีวิธีการจัดการยังไง
ตอนนั้นมีเงินในบัญชีน้อยสุดประมาณ สองพัน สามพัน น้อยที่สุดแล้ว วิธีการจัดการคือ ก็อยู่นิ่งๆค่ะ ไม่ช้อปปิ้ง ไม่ซื้ออะไร หางานใหม่ว่า เอ๊ะ เราสามารถแบบรีวิวนี่ได้ไหม มัน มันจะมีงานมาเสนอเราตลอด แล้วเราก็
อืม
อ่า พิจารณาว่าในช่วงที่เราไม่มีเงินนั้นน่ะ คือเรา
อืม
เอ๊ะ ทำงานนี้ดีไหม เราทำได้ไหม อะไรเงี้ยก็จะเป็นจ็อบเสริม
เราก็ละ ทำไมถึงอยากทำแบรนด์เป็นของตัวเอง
เป็นคนที่ดูแลตัวเองไฟเบอร์ที่อุ้มทำมา อุ้มกินอยู่แล้ว เวลาเราถ่ายแบบ เรากินเพื่อให้แบบตื่นมา แล้วมันลดหน้าท้อง เราไปถ่ายแบบคือหน้าท้องแบนอะไรเงี้ย มันก็ช่วยได้
เป้าหมายในชีวิตมีอะไรบ้างตอนเนี้ย
อยากให้พ่อแม่สบาย นี่เขาก็สบายอยู่นะ
อืม
เออ แต่ว่าคือชีวิตอุ้มมันเริ่มต้นใหม่แล้ว
อืม
อุ้มอยากมีบ้าน รถมีแล้ว มีบ้าน สองที่ ที่อุดร ที่กรุงเทพ
บ้านเล็กบ้านใหญ่
บ้านเล็กบ้านใหญ่แยกกันอยู่ ผัวใหญ่กับผัวน้อยอ่ะเอ้ย
อืม เคยทำอะไรไม่ดี
โอ้เยอะเลยนะ ชีวิตนี้
รู้สึกไม่ดีที่สุดที่เราเคยทำดีกว่าสักข้อหนึ่ง
ได้รับสิ่งไม่ดีมาแบบไหน เราจะต้องแบบทำคืนไปแบบนั้น
อืม
อืม ก็ไม่ได้ว่าตัวเองผิดนะ แต่คิดว่าความคิดแบบนี้มันไม่ดี
อืม
เออ ถ้าเขาไม่ทำไม่ดีกับเรา เราก็ไม่ต้องทำแบบไม่ดีกับเขาคืนก็ได้
อืม
แต่ช่วงนั้นคือมันยังเด็กอยู่ แล้วก็จัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้ก็คือแบบมึงทำกูแบบนี้มึงต้องเจอแบบนี้ แต่พอโตแล้วก็ไม่ใช่ว่าเก่งขึ้นนะ แต่คิดว่าเออ ในในบางเรื่องอ่ะ เราไม่ต้องทำคืนก็ได้
ในในชีวิตที่คนเห็นเนี่ยครับในคลิปเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขสุดตลอดในทุกเรื่องแล้วชีวิตจริงเคยเศร้าไหม
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะไปเศร้านะคะ เศร้า เศร้าที่สุดในชีวิต แต่ว่ามันผ่านไปแล้ว เวลาเศร้าคือดิ่ง ดิ่งเลยแบบร้องไห้ ไม่อยากออกไปเจอใคร กินเบียร์เมาแล้วร้องไห้ เมาแล้วร้องไห้ แล้วก็ เอ่อช่วงที่ดิ่งนั้นอะ คือเราทำอะไรกับตัวเองไม่ได้เลยอยากลองร้องไห้ได้แต่บอกตัวเองงั้นร้องไห้ไปแล้วก็
อืม
สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาที่ว่า move on ยังไง ก็คือพาตัวเองไปในที่ที่แบบไม่เคยไป
อืม
อยู่กับน้องๆช่วงนั้นคือมีปูนามีเด็กๆมันก็ทำให้เราฮิวใจตัวเองขึ้นได้รู้สึกแบบอ๋อแบบได้เจอ
อืม ได้เจอพี่เบิร์ดอืม
ที่ใหม่ๆ อืม เศร้ากว่าเดิม
ในร่างกายสักที่ไหนบ้างรู้ไหม
อ่ะ
มีรอยสักไหมรีรีวิวให้ดูหน่อย
มี สักสักคิ้ว
สักคิ้ว
สักปาก มีสักตรงนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็น อันนี้เป็นรอยสักแรก
อืม
แผลเป็นรถล้มหน้าบ้าน
อืม
สองนี่ Don't forget how strong you are แปลว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
อย่าลืมว่าตัวเองเข้มแข็งแค่ไหนรอยสักนี้กลางหลังแต่เปิดไม่เห็นหรอก อ่า life alive you will remember
อืม
คือแบบอารมณ์ประมาณว่าใช้ชีวิต เพื่อให้แบบตัวเองได้จดจำหนักเพราะว่าอยากเจ็บตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไร
อืม
อยากเจ็บเฉยๆแล้วทุกครั้งที่อุ้มรู้สึกแบบดาวอ่ะอุ้มก็จะไปเติมล่าสุดก็เพิ่งไปเติมมา
อืม
ควีนอ่ะ มันคือแบบราชินี
อืม
ไม่ได้แบบอยากยิ่งใหญ่หรืออะไรนะ คือแบบ เอ่อวันหนึ่งเราจะต้องเจอคิงให้ได้
อืมอ๋อควีนจะได้เจอคิง
อืม
เสียตัวครั้งแรกอายุเท่าไหร่
เสียตัวครั้งแรกอายุเท่าไหร่ เดี๋ยวปิดรายการกันนะขอบคุณค่ะพี่เวิร์สสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะ
ไม่ไม่ตอบกันเหรอ โอ้ อูมปันสุข ไม่ไม่อ่าทำ แล้วไม่ตอบก่อนเหรอ